เวลาผมได้ยินเรื่องการนิรโทษกรรม 112 เนี่ย ผมไม่ได้คิดแค่เรื่องการโทษนิรโทษกรรมนะครับ ผมคิดไปไกลนู่นเลย คิดถึงเรื่องการล่าอาณานิคม คือเวลาเขาล่าอาณานิคมกันเนี่ย สิ่งที่เขาล่าอาณานิคมเนี่ยเขาไม่ได้ไปกวาดต้อนคนเป็น จำนวนล้านล้านคนมาเป็นของตัวเองนะครับ เขาจะใช้วิธีการไปยึดครองตำแหน่งประมุข พูดง่ายๆ ไปลดทอนล้มล้างสถาบัน แล้วเอาอำนาจนั้นมาเป็นของตัวเอง ลักษณะอย่างนี้เขาจึงได้ครอบครองในแผ่นดินนั้น ผืนดินนั้นประเทศนั้น ผมกำลังหมายความว่าไงครับ ผมหมายความว่าการที่มีคน ทำผิด 112 กันอยู่มากมายเนี่ย ผมว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวละครเพื่อที่จะเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบัน แล้วเป็นเส้นทางเดินทางไปสู่การล้มล้างสถาบัน เพื่อที่จะยึดครองหรือล่าอาณานิคมในอีกรูปแบบหนึ่ง เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่มีเรื่องราวของการทำผิด 112 แล้วมานิรโทษกรรมกันเนี่ยโอเคครับ คนทำผิดก็ต้องได้รับความผิด และก็จะต้องต่อสู้กันว่าจะนิรโทษหรือไม่นิรโทษนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมมองลึกไปกว่านั้นครับว่ามันคือการล่าอาณานิคมรูปแบบหนึ่ง ประชาชนทุกคนครับ ประเทศไทยควรจะมีเสถียรภาพ มีเอกราชและมีความมั่นคงตลอดไปนะครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันเลือกนักการเมืองที่ดีเข้าสู่สภาครับ และปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปครับ